มาแล้ว วันหนึ่งในฤดูร้อนท้องฟ้าสดใส ไอแดดอบอุ่น สัตว์ทั้งหลายต่างออกหาอาหารโดยเฉพาะฝูงมดจอมขยันแต่ละตัว ช่วยกันหาอาหารขนกลับรังด้วยความขยันขันแข็ง
是
ตรงกันข้ามตั๊กแตนเจ้าสำราญที่ชอบออกมาร้องรำทำเพลง
是。
พร้อมกับกีตาร์ตัวเก่ง หาความสุขให้กับตัวเองไปวันวันหนึ่ง
แม่
ไม่เคยใส่ใจกับการหาอาหารเลยสักนิดเดียว
แม่
เมื่อเห็นพวกมดขยันทำงานเจ้าตั๊กแตนก็ทนไม่ไหวจึงพูดไปว่า พวกเจ้าจะตั้งหน้าตั้งตาขนอาหารกันไปทำไมเนี่ย มาเต้นรำร้องเพลงกันเถอะสนุกกว่ากันเยอะเลย มดขยันตัวหนึ่งส่ายหัวดิกดิกแล้วบอกว่าไม่ได้ ใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้วนะ ขืนไม่หาอาหารสะสมไว้อดตายแน่ เจ้าเองก็น่าจะเตรียมตัวเอาไว้บ้าง ไม่อะ ไม่เห็นจะน่าสนุกตรงไหนเลย เจ้าตั๊กแตนก็ยังคงไม่ใส่ใจ ยังคงใช้ชีวิตสนุกไปวันๆหนึ่ง จวบจนฤดูหนาวเข้ามาเยือน เจ้าตั๊กแตนก็ต้องออกมาเผชิญกับความหนาวเพื่อหาอาหาร ซึ่งก็มีแต่เศษใบไม้แห้งๆให้มันกินประทังความหิว ในขณะที่พวกมดทั้งหลายต่างเก็บตัวพักผ่อนอยู่ในรังอันอบอุ่น และมีอาหารดีๆกินอย่างอร็ดอร่อย ฤดูหนาวที่ยาวนานทำให้เจ้าตั๊กแตนหาอาหารลำบากขึ้นทุกที ในที่สุดมันก็ตัดสินใจ ทิ้งกีตาร์ตัวเก่งไว้เบื้องหลัง เลิกร้องรำทำเพลงยอมบากหน้าออกเดินทางตามหาพวกมด เพื่อขอแบ่งปันอาหาร โอ้ยหิวจนตาลายเรี่ยวแรงก็ไม่เหลือแล้ว โอ้ยทำยังไงดี เจ้าตั๊กแตนเดินทางฝ่าความหนาวตามหาพวกมดอย่างไร้จุดหมาย พวกมันไม่เคยใส่ใจกับสิ่งรอบข้างรวมถึงการคบหาสมาคมกับผู้อื่น มันจึงไม่เคยรู้เลยว่าใต้พื้นดินแห่งนี้คือรังอันอบอุ่นของพวกมด ที่กำลังพักผ่อนกันอย่างมีความสุข หลังจากการทำงานหนักตลอดฤดูร้อนที่ผ่านมา ในที่สุดเจ้าตั๊กแตนก็อ่อนล้าและสิ้นใจท่ามกลางสายลมหนาวนั่นเอง นี่แหละนะ ถ้าเจ้าตั๊กแตนมีความขยันรู้จักเก็บอดออมประสิน เพื่อพร้อมสำหรับอนาคตก็คงไม่ต้องลงเอยแบบนี้
นี่ ไอ้แม่เรา